สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับทุกคน โอ้โห เมื่อคืนเกิดพายุฝนตกหนักนะครับ แล้วตอนประมาณน่าจะดึกๆนะครับ หลังคาผมมัน ผมได้ยินเสียงหลังคานะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่ามันจะหลังคาบ้านผมมันจะไปหรือเปล่า โอ้ดังมากเลยนะครับคุณ เกือบนอนไม่ได้ครับ โอ้โห ลมแรงมากอย่างกับพายุฮอร์โดเลย ตรงนี้ก็ยังไม่เห็นมีหลุดนะ เดี๋ยวเราไปดูทางหลังกัน ผมคิดว่าน่าจะข้างหลัง อือหือเละตุ้มเปะเลยครับทุกคน โอ้โห ดูสิ กระจุยกระจายเลยบ้านผม บ้านผมโดนพายุ โอ้ มัน มันไม่ได้หลุดนะ แต่มันเบี้ยวเบี้ยวอ่ะ มันน่าจะโยกอะครับ อ๋อ มัน มันหลุดนะครับ นี่ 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 นี่มันหลุดไปแผ่นหนึ่งนะครับทุกคน โอ้โห ดูแต่ลมแรงมากอย่างกับอยู่ต่างประเทศเลยครับทุกคน โอ้ย น่ากลัว ฝนไม่ค่อยแรงครับ แต่ว่าลมแรงมากเลยครับ นี่มันหลุดไปหนึ่งแผ่นนะครับ นี่ โอ้ นี่ไงฮะ ผมว่าแล้วเมื่อคืนเสียง เสียงมันดังมาก ตั้ม ตกใจแล้วเนี่ย โอ้โห หลุดหนึ่งแผ่นนะ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ นี่นะครับ ผลงานลมพายุเมื่อคืน หลุดไปหนึ่งแผ่น เรียบร้อย